ใช้อารมณ์เชิงบวกทำงานให้เป็นประโยชน์ ใช้อารมณ์ เชิงบวกทำงานให้เป็นประโยชน์ จิตใต้สำนึกมีความพร้อมที่จะรับอิทธิพลจากความคิดที่ผสมผสานด้วยความรู้สึก หรืออารมณ์มากกว่าความคิดที่มาจากส่วน ของเหตุผลในจิตใจ อันที่จริงมีหลัก ฐานสนับสนุนทฤษฎีที่ว่าความคิดที่เจือปนด้วยอารมณ์เท่านั้นที่จะมีอิทธิพลอย่างแท้จริงต่อจิตใต้สำนึกนอกจากนี้ยังมีข้อเท็จจริง อีกข้อหนึ่งคืออารมณ์หรือความรู้สึกมีอิทธิพลต่อคนส่วนใหญ่ ถ้ามันเป็นความจริงที่ว่าจิตใต้สำนึก ตอบสนองต่อความคิดที่ผสมผสานด้วยอารมณ์ได้ดีกว่าและเร็วกว่า มันก็จำเป็นที่จะต้องทำความรู้จักกับอารมณ์ที่สำคัญสำคัญให้มากขึ้น อารมณ์เชิงบวกมีอยู่เจ็ดประการและอารมณ์เชิงลบก็มีเจ็ดประการเช่นกัน อารมณ์ เชิงลบเข้ามาสู่ความคิดของคุณตามธรรมชาติและตรงไปสู่จิตใต้สำนึกโดยไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ แต่สำหรับอารมณ์เชิงบวกคุณต้องผลักดันมัน เข้าไปด้วยหลักการเสนอแนะตัวเองเพื่อให้พลังความคิดที่คุณต้องการ ผ่านเข้าไปยังจิตใต้สำนึก อารมณ์หรือพลังความรู้สึกเหล่านี้เปรียบเหมือน ผงยีสต์ในก้อนขนมปังมันเป็นส่วนประกอบซึ่งใช้ในการแปรเปลี่ยน พลังความคิดจากสภาวะเฉยชา ไปสู่สภาวะที่พร้อมทำงานนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมพลังความคิดที่ผสม ผสานด้วยอารมณ์ จึงพร้อมที่จะทำงานมากกว่าความคิดที่มาจากเหตุและผล บทวิจารณ์ บทวิจารณ์ ดับเบิลยู คลีเมนต์ สโตน ผู้ซึ่งเป็นทั้งเพื่อนที่ปรึกษาและหุ้นส่วนธุรกิจของฮิล ได้จัดพิมพ์งานเขียนของฮิลต่อๆมาอีกมากมาย ข้อความต่อไปนี้ดัดแปลงมาจากหนังสือ ความกระตือรือร้นเป็นทัศนคติเชิงบวก เป็นแรงผลักดันภายในของอารมณ์ เป็นพลังที่กระตุ้นให้เรามีการสร้างสรรค์หรือการ แสดงออกมา การที่เรากระตือรือร้นคือการส่งแรงกระตุ้นออกมาสู่การกระทำ เมื่อคุณทำสิ่งใดด้วยความกระตือรือร้นมันจะไปเสริมพลังแห่งการเสนอแนะตัวเองด้วย ผู้จัดการฝ่ายขายนักพูด นักการทูตนักกฎหมายครูหรือผู้บริหารซึ่งทำทุกสิ่งด้วยความกระตือรือร้นด้วยการพูดหรือ ท่าทีที่กระตือรือร้นจะพัฒนาให้เกิดความกระตือรือร้นที่แท้จริงขึ้นมาถ้าคุณทำสิ่งใดก็ตาม ด้วยความกระตือรือร้นอารมณ์ของคุณจะคล้อยตามในการเติมเติมเต็มจิตสำนึกของคุณด้วยความกระตือรือร้นนั้นคุณจะต้องประทับใจ ประทับจิตใต้สำนึกด้วยการย้ำคิดถึงแผนการที่จะให้ได้สิ่งที่ต้องการ ถ้าจิตสำนึกมีความกระตือรือร้นน้อยลงจิตใต้สำนึกของคุณซึ่งเต็มเปี่ยม ด้วยภาพแห่งความสำเร็จถ้าจะช่วยให้คุณเติมพลังแห่งความกระตือรือร้นให้กับจิตใต้สำนึกอีกครั้งหนึ่ง คุณกำลังเตรียมตัวเองให้สามารถชักจูงและควบคุมจิตใต้สำนึกเพื่อแปรเปลี่ยนปณิธานให้ เป็นเงินทองความเข้าใจในวิธีการเข้าถึง จิตใต้สำนึกจึงมีความสำคัญมากคุณต้องสื่อสารด้วยภาษาของมันจิตใต้สำนึกจะเข้าใจภาษาแห่งอารมณ์ และความรู้สึกได้ดีที่สุดต่อไปนี้จะเป็นรายละเอียดของอารมณ์เชิงบวกเจ็ดประการและอารมณ์เชิงลบเจ็ดประการผมนำเสนอเพื่อคุณจะได้นำเอาอารมณ์เชิงบวกมาใช้ออกคำสั่งกับจิตใต้สำนึกของคุณและพยายามหลีกเลี่ยงอารมณ์เชิงลบ อารมณ์เชิงบวกเจ็ดประการ อารมณ์เชิงบวกเจ็ดประการ อารมณ์แห่งปณิธาน อารมณ์แห่งศรัทธา อารมณ์แห่งรัก กามารมณ์ อารมณ์แห่งความกระตือรือร้น อารมณ์พิศวาส อารมณ์แห่งความหวัง ยังมีอารมณ์เชิงบวกอื่นๆอีกแต่ทั้งเจ็ดประการนี้มีอำนาจมากที่สุดและเป็นอารมณ์ที่ ถูกใช้ในการสร้างสรรค์มากที่สุดจะควบคุมอารมณ์ทั้งเจ็ดนี้มันจะถูกควบคุมด้วยการใช้มันและอารมณ์เชิงบวกอื่นๆจะอยู่ในการควบคุมของคุณจงจำไว้ว่า คุณกำลังศึกษาหนังสือ เล่มนี้เพื่อช่วยในการพัฒนาสำนึกแห่งความร่ำรวยโดยการเติมเต็มจิตใจของคุณด้วยอารมณ์เชิงบวก อารมณ์เชิงลบเจ็ดประการที่ควรหลีกเลี่ยง อารมณ์เชิงลบเจ็ดประการที่ควรหลีกเลี่ยง อารมณ์แห่งความกลัว อารมณ์แห่ง ความอิจฉาริษยา อารมณ์แห่งความเกลียดชัง อารมณ์แห่งความอาฆาตแค้น อารมณ์แห่งความโลภ อารมณ์ อารมณ์แห่งความงมงาย อารมณ์แห่งความโกรธ ทั้งอารมณ์เชิงบวกและเชิงลบไม่สามารถเข้ามาสู่จิตใจเราในเวลาเดียวกันได้ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งต้องเด่นกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของตัว คุณเองที่จะน้อมนำอารมณ์เชิงบวกให้เข้ามาอยู่ในจิตใจการปฏิบัติจนเป็นนิสัยจะช่วยคุณได้ จงสร้างนิสัยในการน้อมนำเอาอารมณ์เชิงบวกไปใช้งานในที่สุดมันจะได้กลายเป็นอารมณ์เด่นในจิตใจคุณ จนอารมณ์เชิงลบไม่สามารถเข้ามาในจิตใจได้ การทำตามข้อแนะนำนี้คุณทุกตัวอักษร อย่างต่อเนื่องจะทำให้คุณสามารถควบคุมจิตใต้สำนึกของคุณได้อย่างไรก็ตามอารมณ์ เชิงลบที่เข้ามาในจิตสำนึกแม้เพียงอารมณ์เดียวก็อาจทำลายโอกาสที่จิตใต้สำนึกจะ ให้การช่วยเหลือในเชิงสร้างสรรค์ได้ บทวิจารณ์ บทวิจารณ์นโปเลียนฮิลคำนึงถึงความพร้อมของจิตใต้สำนึกที่จะรับรู้ความคิดเชิงลบอารมณ์และคำวิจารณ์ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในกลุ่มคนที่ทำงานเกี่ยวกับเทคนิคเหล่านี้ในศาสตร์ของการบำบัดรักษาด้วยวิธีสะกดจิตนั้นมีหลักการที่เป็นที่ยอมรับกันในชื่อว่ากฎแห่ง ปฏิภาคซึ่งเป็นภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อมีความ ขัดแย้งกันระหว่างจินตนาการกับพลังแห่งความตั้งใจโดยที่จินตนาการเป็นฝ่ายชนะ เมื่อคุณพยายามที่จะปลูกฝังไอเดียอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปในจิตใต้สำนึกที่ได้ ปิดบังซ่อนเร้นไอเดียเชิงลบเอาไว้แล้วโดย คุณพยายามที่จะบังคับให้เกิดไอเดียใหม่เพื่อให้มีผลในทางตรงกันข้าม แต่เนื่องจากจิตใต้สำนึกได้ย้ำคิดอยู่กับการปกป้องไอเดียเชิงลบไว้และยิ่งคุณพยายามที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมากเท่าใดจิตใต้สำนึกจะยิ่งต่อต้านมากขึ้นและโอกาสที่จะทำได้ตามนั้นยิ่งยากขึ้นเท่านั้น การใช้คำว่าพยายามนี้เป็นการเตือนไม่ให้ทำเนื่องจากมันจะกลายเป็นการเสนอแนะความล้มเหลวใน ให้กับจิตใต้สำนึกความหมายของพยายามคือการทำอย่างต่อเนื่อง คุณไม่ต้องการพยายามแต่คุณต้องการสำเร็จ ถ้าคุณร้องขอให้จิตใต้สำนึกของคุณช่วยคุณพยายามมันก็ทำเพียงแค่นั้น มันช่วยให้คุณพยายามแต่จะป้องกันไม่ให้คุณประสบความสำเร็จเนื่องจากเมื่อคุณทำสำเร็จแล้ว ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องช่วยคุณในการพยายามในสิ่งที่คุณ ร้องขอให้มันทำอีกต่อไป คำเตือนเกี่ยวกับการใช้คำว่าพยายามนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของการระมัดระวังเมื่อจะใช้วิธีการยืนยันกับตัวเองและเสนอแนะตัวเองต่อไปนี้เป็น กฎเกณฑ์ซึ่งผู้เชี่ยวชาญในยุคปัจจุบันแห่งเห็นพ้องต้องกันหนึ่ง การยืนยันกับตัวเองควรปฏิบัติในเชิงบวกเสมอจะยืนยันสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่สิ่งที่คุณไม่ต้องการ สอง การยืนยันกับตัวเองจะได้ผลดีที่สุดเมื่อเป็นเป้าหมายที่ต้องการเพียงเป้าหมายเดียว สั้นๆกระชับและชัดเจนจงใช้เวลาเพื่อเขียนและเขียนอีกและขัดเกลาข้อความที่ใช้ยืนยันกับตัวเองจนกระทั่งคุณสามารถ แสดงปณิธานของคุณด้วยข้อความที่กระชับ และผ่านการเลือกใช้คำอย่างเป็นอย่างดี สาม การยืนยันกับตัวเองควรเป็นเป้าหมายที่มีลักษณะเฉพาะเจาะจง ไม่ควรเป็นวิธีการที่จะบรรลุเป้าหมาย จิตใต้สำนึกของคุณรู้เรื่องพวกนี้ดีกว่าคุณว่ามันสามารถทำอะไรบ้าง และจะทำอย่างไร สี่ อย่าสร้างเงื่อนเวลาที่ไร้เหตุผล จิตใต้สำนึกของคุณไม่สามารถทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้เดี๋ยวนี้และในทันทีทันใด ห้า เพียงแค่พูดอย่างเดียวจะได้ผลน้อยเมื่อคุณยืนยันปณิธานของคุณแล้ว ต้องตั้งใจทำด้วยความศรัทธาและเชื่อมั่นในจิตใต้สำนึกว่ามีความสำคัญกับคุณ จงยืนยันปณิธานกับตัวเองด้วยการมองเห็นมันเป็นภาพใน ใจเหมือนกระดานบันทึกแผ่นใหญ่ทำให้มันใหญ่ขึ้นทรงพลังและควรค่าแก่การจดจำมากขึ้น หก การยืนยันกับตัวเองด้วยอารมณ์ความรู้ที่คุณได้ปฏิบัติซ้ำๆบ่อยๆมีความสำคัญมาก เวลานี้เป็นโอกาสที่คุณจะสร้างความคุ้นเคยในการคิดทางเดียวให้เป็นนิสัย ด้วยการยืนยันกับตัวเองซ้ำๆทุกวันทุกวันว่า ทุกวันวิธีคิดใหม่ๆจะเริ่มต้นตอบสนองคุณโดยอัตโนมัติจงรักษาแรงเสริมนี้ไว้จนกระทั่งมันกลายเป็นตัว ตนที่สองของคุณแล้วคุณจะมีนิสัยในการคิดแนวใหม่ซึ่งเป็นแนวคิดที่คุณต้องการ เราสร้างนิสัยโดยอาศัยแรงเสริมที่เราได้รับนิสัยไม่ได้ ไม่ใช่ตัวตัดสินเรื่องผิดชอบชั่วดีมันสามารถไปทางดี หรือเลวก็ได้ทั้งสองด้านล้วนเกิดจากการทำซ้ำๆถ้าเราลองทำบางสิ่งแล้วชอบ ผลของการกระทำนั้นเราก็จะทำซ้ำอีกคุณสามารถแทนที่ความคิดเชิงลบด้วยความคิด เชิงบวกสามารถแทนที่การไม่ลงมือปฏิบัติด้วยการปฏิบัติและสามารถสร้างนิสัยแบบใดก็ได้คุณเลือกความคิดของคุณเป็นสิ่งเดียวที่คุณสามารถควบคุมได้อย่างเด็ดขาดถ้าคุณเลือกที่จะทำเช่นนั้นคุณก็จะสามารถควบคุมความคิดที่จะไป ควบคุมนิสัยอีกที